แม่เกดมองเธอ ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ ปฏิพลคือแสงของวันใหม่ในใจ ทุกก้าวที่เธอเดินแม้ยากลำบากแค่ไหน แม่จะอยู่ตรงนี้เป็นแรงใจให้เธอ ปฏิพลจับมือแม่ไว้ เราจะไปด้วยกัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แม่เกดคือกำลังใจ จะอยู่เพื่อเธอเสมอ รักนี้มันคงดังดาวบนฟ้า ไกล แม่เกดมองเธอ ด้วยรักที่ยิ่งใหญ่ ปฏิพลคือแสงของวันใหม่ในใจ ทุกก้าวที่เธอเดินแม้ยากลำบากแค่ไหน แม่จะอยู่ตรงนี้เป็นแรงใจให้เธอ ปฏิพลจับมือแม่ไว้ เราจะไปด้วยกัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แม่เกดคือกำลังใจ จะอยู่เพื่อเธอเสมอ รักนี้มันคงดังดาวบนฟ้า ไกล
พี่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้น้องปฏิพลคนพิเศษที่คุณพี่ทิพย์เขาชวนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจที่ได้มาอบรม การย้อม น้องพลถือว่าเยี่ยมเลยครับเพราะว่า
เยี่ยมเลยเนาะ
เขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองแล้วสอนพวกเราด้วย
อ่าค่ะ
ครับ
มีอะไรจะให้ปฏิพลแก้ไขไหมคะ
ไม่มีครับขอขอเป็นกำลังใจให้ทำงานนี้ต่อไป
สวยอยู่แล้ว ค่ะ
ขอบคุณค่ะถ้ามีอบรม วันณเดชน์มาเองเลยนะวันนี้ไม่ต้องเชิญ พี่เป็นยังไงบ้างคะทำงานแล้วคิดว่า
นี่ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมหัดเลยนะเนี่ย
เอ่อครั้งแรกพอใจไหมคะ
พอใจครับ
พอใจใช่ไหมแล้ว เอ่อพูดอะไรกันน้องมนต์หน่อยนะคะ
สุดยอดมากครับแกมัดแกบอกลายดอกนี่สวย
ค่ะ พอใจไหมคะ
พอใจครับ
ค่ะถ้ามีปฏิพลคนพิเศษมาคราวหน้านี่จะมาร่วมงานด้วยไหมคะขอบคุณค่ะใช่คะ
สุวิชามหาสวัสดิ์
พอใจกับผลงานไหมคะ
พอใจครับ
แล้วมีมีความรู้สึกยังไงคะบ้างคะว่าวันนี้เด็กพิเศษปฏิพลคนพิเศษมาสอนมัดย้อมค่ะ
ดีครับ
ดีใช่ไหมคะจะต้องให้ปรับปรุงอะไรไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องถ้าคราวหน้ามา มาอบรมอีกจะเข้าร่วมด้วยไหมคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ